ช่วงเวลาแห่งก้าวแรกสู่การพัฒนาความสามารถพิเศษเหนือธรรมดา แต่ไหนแต่ไรมา มันก็เป็นการยากสำหรับสมองมนุษย์ ที่จะเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้ว และมันก็ยากสำหรับตัวมนุษย์เองอีกด้วย ที่จะยอมรับให้ได้ว่า ความสามารถพิเศษเหนือธรรมดา และพัฒนาการที่ดูเหมือนว่าจะเหนือธรรมชาติทั้งหลาย ซึ่งเป็นคุณสมบัติของตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเอง คือความเป็นจริงสำหรับพวกคุณ และนี่แหละ คือเหตุผลที่ว่าทำไม หลายครั้งหลายหน พวกเราจึงขอข้ามมันไปก่อน ไม่ค่อยพูดถึงมันมากนัก เพราะว่าพวกเราต้องการที่จะให้มันปรากฏออกมาจริงๆซะก่อน และเพื่อที่จะให้สมองของมนุษย์ทั่วทั้งมายาการแห่งนี้ และทั่วทั้งความเป็นทวิภาวะนี้ เข้าใจมันให้ได้ซะก่อน ทีละก้าว ทีละก้าว ตอนนี้พวกคุณก็ได้มาถึงจุดที่จะสะท้อนให้เห็นแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับพวกคุณนั้นกำลังนำพาพวกคุณไป สู่จุดหมาย ที่พวกคุณได้พากันตรากตรำทำงานหนักเพื่อมันมาโดยตลอด เพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆ และเพื่อที่จะได้พิสูจน์กับตัวเองว่า พวกคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ในโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ และว่าจริงๆแล้ว พวกคุณเป็นใครตอนนี้ พวกเราได้มาถึงช่วงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณหลายคนจะเริ่มสามารถนำเอาการเปลี่ยนแปลงจากภายใน หัวใจ และภายในเซลล์แห่งแสงสว่างอันบริสุทธิ์ของตัวเอง ที่กำลังทยอยเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอยู่นี้ มาใช้งานได้แล้ว เพื่อเป็นก้าวแรกเริ่มไปสู่การพัฒนา ความสามารถอื่นๆต่อไป เช่น เพื่อพัฒนาไปสู่ความสามารถในการเดินทางโดยอาศัยความสามารถพิเศษที่เรียกว่าการหายตัวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือเพื่อพัฒนาไปสู่ความสามารถในการสื่อสารแบบจิตสู่จิต กับคลื่นความถี่ที่อยู่ในระดับที่สูงกว่ามากๆได้ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่จะทำให้วิวัฒนาการของโลกแห่งความเป็นทวิภาวะใบนี้ถูกยกระดับให้สูงขึ้นไปอีก มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับความสามารถในการได้ยินของพวกคุณ และพวกคุณก็กำลังรู้สึกว่าการเวลากำลังถูกเร่งให้เร็วขึ้น และรู้สึกว่าคลื่นความถี่ของโลกกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่อีกด้วย ซึ่งนี่แหละคือความจริงที่แท้จริง และมันก็กำลังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้นขึ้นภายในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณเองอยู่อีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการถูกเร่งให้เร็วขึ้นอยู่ และก็กำลังถูกเพิ่มระดับพลังงานให้สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างมากอยู่อีกด้วย จนกระทั่งว่าหัวใจหลายๆดวงจำเป็นจะต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของคลื่นความถี่นี้ไปด้วย เพื่อที่จะได้สามารถรอดชีวิตอยู่ได้ในคลื่นความถี่ของพลังงานแม่เหล็กใหม่นี้ เพราะว่าหัวใจยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องจักรสำคัญในการดำรงชีวิตรอดของร่างกายเนื้อของพวกคุณอยู่ต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ภายในร่างกายเนื้อของพวกคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งว่าร่างกายเนื้อของพวกคุณจะมีระดับคลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จนกระทั่งว่าคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณสามารถรู้สึกถึงมันได้ โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณอันนี้กำลังปริร้าวมากขึ้นเรื่อยๆอยู่จริงๆ จนพวกเราเองก็ไม่แน่ใจว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นมายาการโลกนี้ มันจะยืนหยัดอยู่ได้นานสักแค่ไหน ก่อนที่มันจะระเบิดเอาพัฒนาการด้านจิตวิญญาณ การตื่นรู้ การเลื่อนระดับขึ้น และการเจริญเติบโตออกมา โลกแห่งความเป็นจริงอันนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว และพวกคุณเองก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปด้วย เช่นเดียวกัน พวกคุณจะไม่สามารถจดจำตัวเอง ในแบบที่มีความรู้ความเข้าใจอันน้อยนิดแบบนี้ได้อีกต่อไป เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังวิวัฒน์ไปเป็นอยู่นี้ มันจะเป็นอะไรที่เกินกว่าที่พวกคุณจินตนาการได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงที่ว่า วิวัฒนาการของพวกคุณ และการขยายตัวของพวกคุณนั้น กำลังจะนำพาพวกคุณไปสู่ การจบกิจบนโลกใบนี้ ซึ่งก็จะทำให้ไม่มีอะไร ที่เป็นสิ่งที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ จะสามารถกลายมาเป็นส่วนหนึ่ง ของพวกคุณได้อีกต่อไปแล้ว